อายุ 49 ตัดมดลูกยกชุด 45 วัน ช่วงนี้ปวดสะโพกต้นขา ขาล้าๆ กลัวจะเป็นแบบนี้ตลอด ทั้งที่ก่อนผ่าไม่เคยมีอาการแบบนี้เลยค่ะ หลังตัดมดลูกโดยเฉพาะคนที่ตัดรังไข่ทิ้งด้วย ร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลง 3 อย่างนี้พร้อมกันค่ะ 1. ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงอย่างรวดเร็ว เพราะรังไข่ถูกตัดทิ้ง ทำให้เข้าสู่ภาวะวัยทองเฉียบพลัน กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานอ่อนแรง ข้อต่อสะโพก หลังล่าง เส้นเอ็นตึง ทำให้ปวดร้าวลงขาค่ะ 2. กล้ามเนื้อที่เคยพยุงมดลูกต้องเรียนรู้บทบาทใหม่ค่ะ ก่อนผ่ามดลูกเคยค้ำโครงสร้าง แต่หลังผ่าน้ำหนักการพยุงทั้งหมดจะย้ายไปที่สะโพก หลังส่วนล่างและต้นขาด้านใน ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นมีความอ่อนล้า โดยเฉพาะช่วง 4-12 สัปดาห์แรก ซึ่งเป็นช่วงของการเรียนรู้โครงสร้างใหม่ค่ะ 3. พังผืดภายในเริ่มก่อตัว ช่วง 6-8 สัปดาห์แรกพังผืดจะตึงและแข็งง่าย ทำให้มีอาการเจ็บหน่วงๆ เจ็บจี๊ดๆ บริเวณสะโพกและท้องน้อยค่ะ อาการเหล่านี้ส่วนใหญ่จะดีขึ้นภายใน 8-12 สัปดาห์หลังผ่าตัด เมื่อฮอร์โมนเริ่มนิ่ง กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเริ่มกลับมาแข็งแรง พังผืดที่ก่อตัวเริ่มนิ่มขึ้น อาการปวดร้าวตึงล้าก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะ ช่วงนี้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ถ้าดูแลตัวเองไม่ดีอาจจะกลายเป็นอาการปวดเรื้อรังได้ค่ะ ใครตัดมดลูกแล้วมีอาการแบบไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ หมอจะดึงมาตอบอย่างละเอียดในไลฟ์สดทุกวันอังคารถึงศุกร์เวลา 11:30 น.เป็นต้นไป ฝากกดติดตามไว้แล้วมาเจอกันนะคะ